สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงรายเดือนประจำเดือนมกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมถุนก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ดีใจมากๆเลย ปีใหม่เรายังเจอกันนะคะ และเราจะเจอกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ มาดูกันค่ะ ขอทราบพลังงานก่อนเนาะ โอ้ my god พลังงานดีมาก แสดงว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของการอุปถัมภ์ค้ำจุนเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือการสื่อสารการเจรจาที่ตกลงกันได้ คุยรู้เรื่อง ไกล่เกลี่ยได้ ตกลงเซ็นสัญญาทำธุรกิจ หรือเป็นการประชุมที่ประสบผลสำเร็จนะคะ เป็นการกลับมาปรับความเข้าใจคืนดีก็ได้ อันนี้คือการฟื้นฟูความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในเชิงธุรกิจหรือชู้สาว หรือฟื้นฟูสุขภาพของตัวเราเองหรือคนใกล้ชิดหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ค่ะ คนที่เราเป็นห่วงเขานะคะ สุขภาพกายหรือสุขภาพใจก็ได้นะคะ การได้พักผ่อน ขออภัย ขออภัยนะคะ มาดูกันอยากทราบดวงชะตาของชาวราศีหรือลัคนาเมถุนในเดือนมกราคมปีใหม่นี้นะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้จะเป็นอย่างไร ได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนาเมถุนด้วยค่ะ Nine of Pentacles, Death, Ace of Swords, Five of Wands, Three of Swords, Five of Swords, Four of Swords, Knight of Wands, Judgment, Four of Pentacles bottom of the deck นะคะ ได้ไพ่ The Tower อือฮึ เอาละค่ะ มาดูกันเนาะ จุดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเราเองก็น่าจะเหนื่อยใจนะ เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่เป็นบริวารเราอยู่นะ น่าจะสร้างปัญหาหรือความคับข้องใจให้กับเราอย่างมาก นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งข้อพิพาทกรณีทะเลาะกัน อาจจะเป็นข้างบ้านก็ได้ หรือว่าคนที่ใกล้ชิดกันไปเลยแบบนั้นนะคะ สร้างความอึดอัด สร้างความรู้สึกปวดใจ หรือรู้สึกว่าโดนริดรอนสิทธิ์นะคะ คือเขาอาจจะใช้สิทธิ์เกินส่วนไปหน่อยนะคะ รุกล้ำเข้ามาในเขตพื้นที่ของเรา หรือว่าหาเรื่องเราอยู่ตลอด คอยแต่หาเรื่องเนี่ย จนมันจะถึงจุดแตกหักกันอยู่ละ นะคะ บางทีจอดรถขวางหน้าบ้านบ้างแหละ บางที ส่งเสียงดังตะโกนด่าทอ หรือว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานว่ากระทบกระเทียบมาถึงเรา เราเดินผ่านก็ได้ยินอะไรแปลกๆ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่อยากจะข้องแวะละ เรารู้สึกว่า อย่ายุ่งกับเราดีกว่า ถ้าจะทำแบบนี้ก็ไม่ต้องยุ่งนะคะ คือสถานการณ์ชีวิตดูแล้วมีภาวะที่เรียกได้ว่าเราต้องยุติอะไรลงนะคะ จาก คนที่ไม่โอเค หรือว่าสังคมที่ไม่ดี อาจจะย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นเลย หรือว่าย้ายเมือง ย้ายประเทศ ย้ายข้ามรัฐไปแบบนั้นนะคะ เพื่อให้ ชีวิตเรามีความสุขกว่าเดิม หรือ เติมเต็มความต้องการบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทองการทำมาหากินให้เราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ มันน่าจะมาถึงจุดแตกหักจุดสิ้นสุดจุดจบบางอย่างไปแล้ว หลายคนเลิกกับแฟน หลายคนหย่าร้าง หรือว่าหลายคน ออกจากงานนะคะ หรือโดนเลิกจ้างมา แต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่าตรงนี้มันจะทำให้เราได้อาชีพใหม่ หรือได้แฟนใหม่ก็ได้นะ เรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งใหม่อะที่ดีกว่า ชัดเจนถูกต้องเหมาะสมกว่า นะคะ ตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนก็อึดอัด นะ รู้สึกว่าอยากพักที่ผ่านมาทำงานหนักมาก หรือเสียสุขภาพไปมาก จังหวะนี้มกราคมฟื้นตัวนะคะ ฟื้นฟูรักษาเยียวยาบำบัด ภาวะซึมเศร้าความเครียดวิตกกังวลไบโพล่าหรืออาจจะมีภาวะที่เหมือนกับจิตตกง่าย เครียดง่าย นะคะ เหมือนกับเราเจอเรื่องอะไรมาเยอะ ถึงตอนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากปกป้องตัวเองอะยืนหยัดเพื่อตัวเราเอง แล้วถ้าการที่เรายืนหยัดเพื่อตัวเราเองนะคะ เรา say something หรือพูดอะไรบางอย่างเพื่อปกป้องตัวเอง หรือพูดในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย แล้วมันกลายเป็นว่าเราไป offend หรือว่าทำให้เขาโกรธเคือง ก็ให้เขาโกรธไปเถอะนะคะ คือถ้าเราพูดในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่มันไม่ได้ไปรอนสิทธิ์ใคร ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนน่ะ ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทหรืออะไรนะคือเรารักตัวเองแล้วเราผิดเหรอ นะจุดนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ตัวได้แล้วว่าเราควรจะเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่คือเป็นการไปหางานใหม่หรือว่าหาที่อยู่อาศัยย้ายบ้านหรือย้ายถิ่นฐานหรืออะไรอะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่แบบนั้นไปเลยก็ได้ ตรงนี้เราจะเจอคนที่คุยกันรู้เรื่องตกลงกันได้อย่างที่บอกนะคะไพ่นกเนี่ยคือเราจะพูดกันแล้วเราเข้าใจง่ายเราคุยภาษาเดียวกันจริงๆอาจจะใช้ภาษาไทยหรืออังกฤษหรือคนละภาษาไปเลยแต่ว่า ตรงนี้เราคุยกันรู้เรื่องเขาเรียกว่าพูดภาษาเดียวกันทั้งๆที่จริงๆไม่ได้ใช้ language หรือภาษาเดียวกันเลยนะ เออคือคุยรู้เรื่องนั่นเองนะคะบางคนพูดภาษาต่างประเทศอะแต่คุยกันรู้เรื่องมากกว่าคนที่พูดภาษาเดียวกันซะอีกนะคะ คนที่พูดภาษาเดียวกันเหมือนฟังภาษาคนบางทีไม่รู้เรื่องบอกว่าอย่าทำก็ยังทำ เรื่องมีคนอื่นหรืออะไรแบบเนี้ยอ่านี่ก็คือรักซ้อนรักสามเศร้าด้วยสำหรับบางคู่นะเจอปัญหาหนักๆการเลิกราที่เจ็บปวดนะคะ third wheel คือตรงนี้เนี่ยเรามีอะไรที่ยังอะไรอาวรณ์ยังชอบไปนึกถึงเรื่องเก่าหรือว่านึกถึงความบอบช้ำที่เราอาจจะขาดทุนในเรื่องธุรกิจหรือปิดตัวอะไรกิจการที่เราเคยทำมาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าเดิมมาก เราจะกลับมา rise up นะยกระดับตัวเราขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าต้องฟาดฟันอุปสรรคหนักมากๆนะคะที่ผ่านมาแบกภาระหนี้สินหรือว่าเรื่องของบริวารไว้เยอะมากลูกน้องนะคะแต่ตอนนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนที่ไม่ใช่คนของเราก็เริ่มเทเราไปแล้ว ลาออกย้ายออก นะตรงนี้ Page of Cups เนี่ยเราพยายามเดินหน้าดีกว่า มันมีผลงานที่ดีกว่ารอเราอยู่คืออาจจะไปได้งานหรือได้โอกาสใหม่ที่ทำให้เรา มีความเติบโตการเติบโตในอาชีพการงานได้ดีกว่าที่เก่าๆด้วย นะคะมันมีใครบางคนที่เหมือนชอบแตะอังคุณหรือว่าชอบทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมกับคุณอยู่เรื่อยๆ แอบจับมือแอบโอบไหล่นะคะตรงนี้เนี่ยอยู่ให้ไกลไปให้ไวหนีให้ทันนะ อย่าไปอยู่กันสองต่อสองเลยเพราะว่าดูแล้วคนคนนี้เป็นบุคคลอันตรายนะคะต้องระวัง ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับ อาชญากรรมหรืออะไรที่อาจจะเกิดตามมาได้ถ้าเกิดเราไปข้องแวะกับคนแบบนี้เยอะๆคืออาจารย์รู้สึกเป็นห่วงมากเลยเพราะว่า judgment เนี่ยมากับหนึ่งดาบนะคะเหมือนกับจะมีเรื่องมีราวกันเลย นะคือจุดเนี้ยเป็นความขัดแย้งทะเลาะวิวาทหรือเป็นในเรื่องของอะไรที่มันไม่ลงตัวในด้านของธุรกิจผลประโยชน์หรือเป็นเรื่องของ ความหื่นแบบนั้นก็ได้ค่ะตรงนี้เรามองหาโอกาสใหม่ในชีวิตได้นะคะถ้าเรารู้สึกว่าเออเหมือนแบบอยู่กับคนเก่าแล้วชีวิตเราดิ่งมากเลยเขาไม่ไม่เคยมาช่วยเหลือแถมยังทำตัวเป็นภาระให้เราต้องเหนื่อยหนักนะคะเพราะว่าความ ไม่ระมัดระวังของเขาหรือความไม่ตั้งใจในการใช้ชีวิตความ ที่เขาตั้งใจทำตัวแบบไม่ดีอะนะคะตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าหลายคนอยากจะปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระก็คือเลิกหาใหม่ นะคะหรือว่าเป็นลักษณะการที่เราเองอยู่เป็นโสดไปนะคะตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะมีเรื่องของการเดินทางแล้วก็การติดต่อเยอะมากในเดือนนี้ด้วยหลายคนก็ไปต่างประเทศนะคะหลายคนก็มีการไปพบญาติพี่น้องหรือว่าก็ครอบครัวญาติครอบครัวหรือของแฟนเราอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้หลายคนก็มีเรื่องของการมองหาโอกาสในต่างแดน หรือคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่แล้วอาจจะพิจารณาเรื่องของการย้ายร้านย้ายงานนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดมาเยอะ เหมือนเจอเรื่องหนักๆมา เราต้องการอะไรที่ต่างออกไปจากเดิม นี่จริงๆด้วยนะ คนที่ทำงานออนไลน์กลุ่ม Electronics ไอ ที นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่าความรู้ความสามารถมากกว่าปกติ อาจจะเป็นเรื่องของการได้ทำในสิ่งใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม โปรแกรมหรืออะไรที่มันเราไม่เคยทำตรงนี้ หรือเรารู้สึกว่ามันโจทย์มันยากนะคะ แต่เราก็จะผ่านไปได้ ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าหลายคนเนี่ยมีแนวโน้มดีมากเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งในอนาคต ดาวยูเรนัสเนี่ยช่วยคนกลุ่ม ไอ ที อิเล็กทรอนิกส์ คนออนไลน์ด้วยนะคะ ให้ก้าวไกลหรือว่าพัฒนาไปในจุดที่ว่าเราต้องการตำแหน่ง หรืออาจจะย้ายไปอยู่เมืองนอกหรือทำงานจากทางไกล รีโมท นะคะ คือตรงนี้เนี่ย The Hermit หลายคนที่ไปศึกษาต่อเรียนต่อ โดยเฉพาะคนเรียนเฉพาะทางหรือที่ต่างประเทศเนี่ยต้องเรียนหนักมาก เพื่อความสำเร็จในวันหน้า คือดูแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ต้องใช้ความมุมานะมากเลยนะคะ น่าจะมีเรื่องของผู้ใหญ่ advisor อาจารย์นะคะ พระอาจารย์เลยแหละอย่างเงี้ย <laughs> ปรมาจารย์ คือเขาดูช่วยเหลือเราดีมาก คนเก่งนะคะ มีคนเก่งช่วยเหลือ แสดงว่าก่อนหน้านี้เราน่าจะลังเล อาจจะอยากเปลี่ยนย้ายอาจารย์ด้วย หรือว่าอยากย้าย sect นะคะ อยากย้ายที่เรียนหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้มันก็กลายเป็นเรื่องที่เราจบไปแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้เราได้คนที่โอเคมาช่วยเรา support เรานะคะ ทีนี้เนี่ยบริวารในที่ทำงานอาจจะสร้างปัญหา แต่เราเองเราต้องรู้จักเป็นคนมีหนามด้วย ก็คือปกป้องตัวเองนะคะ อย่ายอมอย่างเดียวนะ ที่ผ่านมาเรายอมเยอะ เราค่อนข้าง submissive เป็นคนที่ยอมเยอะมาก ตรงนี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าหาความสงบจากข้างในของตัวเราให้เจอก่อน inner peace เนี่ยสำคัญนะคะ ถ้ามันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราจิตใจสงบนิ่ง หรือมันมีภาวะที่เราตัดสินใจอะไรได้แบบเคลียร์ๆถึงตรงนั้นเนี่ยจะดีกว่านะคะ อาจจะมีปัญหาหรือประเด็นอะไรที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราอึดอัด แล้วเราต้องการพูดคุยกับใครสักคนเนี่ย อาจารย์ว่ามันจะเป็นเวลาที่ดีเลย ถ้าเกิดเรารู้จักในการติดต่อหรือเจรจาตรงนี้นะคะ คือคิดว่าน่าจะมีเรื่องของการที่ไปปรึกษาคนที่เป็นผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญในบางอย่างเป็นพิเศษด้วยในเดือนนี้ โอกาสใหม่รอเราอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมีการแตกเติม แตกอะไรนะ แตกตัวต่อเติม <coughs> ทั้งในเรื่องที่อยู่อาศัยด้วย อาจจะขยายบ้าน ขยายโรงงาน ขยายร้าน ขยายออฟฟิศ หรืออีกแง่หนึ่งอาจจะเหมือนกับเรามาทำอันนี้ ต่อไปมันจะมีอาชีพใหม่ๆ ต่อแยกออกไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เราเราต้องรู้ตัวได้แล้วว่าจริงๆเนี่ย เราเป็นคนที่เซนส์ดีมากเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามจะสื่อกับเราอยู่ เราจะได้ความชัดเจนและมุมมองทัศนคติใหม่ๆนะคะ อืมขออภัย คือนางฟ้าเขาก็พยายามช่วยเราให้เราตัดสินใจอะไรๆได้ชัดเจน กระจ่าง แน่วแน่ แล้วก็มีเรื่องของการใช้เวลาตามลำพังบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเราเราเหนื่อยมาเยอะมากเราอาจจะอยากพักพักสมองนะคะ ถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าตัวเราอะคือมีทั้งเรื่องของการเดินทางไกลมีทั้งเรื่องของการเจรจาแล้วก็มีเรื่องโซเมทด้วยสำหรับหลายๆคนนะคะเนื้อคู่มีโอกาสที่จะ ได้คู่ที่เป็นเนื้อคู่เราจริงๆแต่ว่าอาจจะต้องเจอกับฝันร้ายมาก่อนเนาะจบไปยังฝันร้ายจบไปยังเม้นด้วยนะคะเราอ่านเนาะทีนี้เนี่ย เข้าไปดู Facebook อาจารย์นะคะชื่อ Virada AngelBless อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอาจารย์โพสต์ล่าสุดนะคะจะเป็นเรื่องของการสวดมนต์บทคาถานะคะของหลวงพ่อโตก็ บทสวดนี้อาจารย์เอามาจากที่วัดเลยนะเพราะอาจารย์ไปไหว้มานะคะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนาะใครถ้าอยู่ไกลไม่มีโอกาสเข้าไปในเฟซนะคะแล้วก็เปิดรูปท่านนะที่อาจารย์ถ่ายมาแล้วก็สวดตามนั้นเลยขอพรดีๆรับปีใหม่ให้ชีวิตเราดีกว่านี้นะคะถ้าเราเจอเรื่องที่มันแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะมาหนักๆเอาละ ทีนี้ดาววีนัสเข้าสู่ราศีมีนซึ่งเขาสวีทนะคะราศีมีนคือตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่า มาราศีเมถุนจะได้รับผลกระทบตรงนี้แหละในเรื่องของการโฟกัสเกี่ยวกับหน้าที่การงาน หรือว่าเป้าหมายเกี่ยวกับอาชีพเราว่าเราอยากได้อะไรอยากให้ชีวิตเป็นแบบไหน นะคะเราฝันอะไรอ่ะเราจะไปถึงฝันเราได้ยังไง ทีนี้ดาวอังคารเองนะคะ เขาก็เรียกได้ว่า retrograde หรือเดินถอยหลังในวันที่หกมกรานะคะก็จะเป็นอะไรที่ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ นั่นหมายความว่ามันจะยิ่งมาขยายในเรื่องของบัตเจตหรือการใช้เงินให้กับเราแปลว่าอะไรเราต้องระมัดระวังเรื่องของการฟุ่มเฟือยถ้าเป็นเรื่องที่จ่ายเพื่ออะไรที่มีประโยชน์เนี่ยจ่ายเถอะแต่ถ้าจ่ายเพื่ออะไรที่เป็นการดื่มสุราเมรัยหรืออะไรอะไรที่มันหมดสิ้นเปลืองไปอันนี้มันก็หมดไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกในสิ่งที่เราจะใช้เงินให้ดี ก็จะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราต้องแบบ หาเพิ่มหารายได้หรือมีอะไรที่เป็นทางเลือก เพราะก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าอู้ฟู่นะคะรายได้อู้ฟู่มากแต่มาถึงจุดหนึ่งมันลดลง อาจจะกลัวว่ากิจการอาจจะต้องปิดตัวไปหรือว่าร้านเนี้ยเขาจะปิดแล้วเราจะอยู่ไม่ได้แต่อาจารย์รู้สึกว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราต้องหาอะไรมาเปลี่ยนแปลงชีวิตเราแล้วเนี่ยเราจะไหวตัวเร็วไหวตัวทัน ถ้าเกิดสมมุติว่าดาว ดาวจันทร์ full moon ในเดือนนี้ก็คือจะบ่งบอกว่าเรามีเรื่องของ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้าพูดถึง full moon ในเดือนนี้แปลว่าอะไร แปลว่าเราเองจะมีเหตุการณ์ที่ กระจ่างทางความคิดนะคะในช่วงเวลา full moon ด้วย วันที่ สิบสาม นะ full moon ในเรือนราศีกรกฎนะคะ กระจ่างทางความคิดโดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านสายการเงินการลงทุน investor นะคะหรือเป็นเรื่องของการที่ว่าเกี่ยวข้องกับบัญชี เกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์ เกี่ยวข้องกับ consultant ที่ปรึกษาต่างๆ coaching teaching training นะคะเกี่ยวกับวงการการศึกษาวงการ finance การเงิน วงการธนาคาร วงการเกี่ยวกับ banking นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงในอาชีพอย่างชัดเจน นะและ Aquarius Season นะคะช่วงนี้ก็เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มกราคมเลย อันนี้หมายถึงเราเองก็จะมีเรื่องที่ว่า เราจะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือว่าได้พัฒนาต่อไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่ทำงานเกี่ยวกับพวกการเกษตร สินค้าแปรรูปทางการเกษตร หรือเป็นเรื่องของดิน เรื่องของที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ มีโชคใหญ่รออยู่ด้วยในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการซื้อเพิ่มหรือว่าการขายที่ทำให้เราได้เงินก้อนนะคะ หรือเป็นเรื่องของอะไรๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนทำร้านทองทำพวกเขาเรียกว่าอะไรเดีย เกี่ยวข้องกับโรงรับจำนำหรือร้านทองอย่างเงี้ยนะคะ <coughs> ถ้าทำเกี่ยวกับ เขาเรียกการเงินหรืออะไรๆเนี่ยช่วงนี้จะมีโชคดีมากๆ แต่ว่ามีเรื่องของการปล่อยวางอะไรบางอย่างออกไปด้วยนะ คนที่ทำงานในด้านวิศวกรรมก็เหมือนกันนะคะ หรือเกี่ยวกับ aerospace นะ อาจารย์รู้สึกว่าจะมีเรื่องของโอกาสใหม่ที่รออยู่ ติดต่อเราเข้ามา และมันคืออะไรที่ฮีลใจเราได้มากเลย ถ้าก่อนหน้านี้เราแบบว่าผิดหวังหรือรู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้ากับงานเรา นะคะ มันจะมีอะไรที่ทำให้เราเติมเต็มความฝันหรือได้ทำในสิ่งที่เราชื่นชอบมากกว่าเดิม ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกอึดอัด <coughs> นะคะ อาจจะรู้สึกอึดอัดไม่ได้ดั่งใจ หรือรู้สึกว่ามันมีอะไรที่รบกวนเราอยู่ตลอดเวลา นะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่า เราไม่ได้อย่างที่เราอยากได้ หรือเรารู้สึกว่ามัน ทำให้เราผิดหวังหลายครั้งหลายคราวจนเรารู้สึกว่าอยู่ไม่ได้แล้วอ่ะต้องไปนะคะ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราผิดหวังเนี่ยแล้วเราไปเรามีโอกาสเจอสิ่งที่ดีกว่า เติมเต็มความต้องการให้เราได้ คืองานใหม่ที่ดีกว่า ความรักครั้งใหม่ที่ดีกว่า ในยามค่ำคืนเนี่ยนางฟ้าเขามาอยู่กับเรา นางฟ้าแห่งท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ Angel of the Night Sky เขามาช่วยให้เรามี clarity หรือความกระจ่างทางความคิด โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน Angel of Balance ก็เช่นกันนะคะ เขาช่วยให้เราเนี่ยมีสมดุลในชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้เรามัวแต่โฟกัสที่อะไรสักอย่างหนึ่งจนเราลืมอันอื่นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้เราหาสมดุลให้เจอ ทีนี้ลึกๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราควรจะต้องทำยังไง แต่หลายคนเนี่ยเหมือนกับไม่แน่ใจต้องการ confirmation ก็มาได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าอยากได้คำยืนยันว่าสิ่งที่เรารู้สึกหรือคิดเนี่ยมันถูกต้องแล้วไหม มันมี blessing หรือมีพรดีๆ เตรียมจะเข้ามาอยู่นะคะ หลังจากนี้ด้วย ทีนี้เนี่ย มีเรื่องของความรักโรแมนติก นะคะที่รออยู่ถ้าเป็นเรื่องความรัก แล้วก็ถ้ามีโอกาสอาจารย์จะออกคลิปความรักแยกมาให้ด้วยนะ เออ เดี๋ยวอันนี้ดูไปก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆพอตอนนี้นะ อย่าไปคิดอะไรมาก คืออาจารย์รู้สึกว่าถ้าเราโดนทำให้เจ็บมา หรือโดนหักหลังมา โดยเฉพาะคนที่เกี่ยวข้องเป็นเพื่อนสนิทกับเราด้วยแล้วเนี่ย อาจารย์ว่ามันแสดงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาต้องการเบิกเนตรให้เราตื่นสักทีว่าไอ้นี่มันไม่ได้จริงใจ นะคะ ตรงนี้สี่คทามันมี twin flame หรือคนที่เป็นคู่แท้ รอเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็อู้ Two of Cups นะคะ เราเองก็รอเจอตัวจริงดีกว่า ถ้าใครที่จะทำให้เราได้รู้จักเขา ชัดเจนเนี่ย เห็นนิสัยเห็นซอดอของเขาเนี่ย แสดงว่า นั่นแหละ เราต้องรู้แล้วนะคะ คืออย่าไปเสียดาย อย่าไปเสียใจนะ เดี๋ยวทุกวันนี้มันก็มีอะไรที่ดีกว่าที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็ มันทำให้เราเองเนี่ยรู้ได้เลยว่า เดี๋ยวต่อไปเราจะพัฒนา ในด้านจิตวิญญาณด้วย ก็คือเราไม่สนแล้วพอเราเห็นนิดเดียวป๊าดเดียวว่าไม่โอเคเราก็ไม่อยู่ละเนี่ย cut the cord เราจะตัดสายใยกับคนเก่าๆตัวเก่าที่เคยทำให้เราเจ็บด้วยนะคะ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่ามันไม่ตอบโจทย์ นะคนโสดเองนะคะ ก็มีคนที่อยากเข้ามาแต่ว่าอาจจะต้องเลือกเยอะนิดนึง เพราะว่าคนที่มาเนี่ยดูแล้วยังไม่ค่อยจริงจังกับเราสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามามาหายหายผุผุโผล่โผล่นี่ก็เว้นไว้ก่อนเลยนะคะ ไม่เสียเวลาเนาะคือดูแล้วคนที่เขาอยากจะซีเรียสอยากจะอยู่กับเรายาวๆมันมี แต่ว่าอาจารย์ว่าคนถ้าเป็น twin flame เนี่ยคุณจะเจ็บปวดเพราะเขามาก เหมือนเขาจะพูดอะไรให้คุณเสียใจตลอด หรือว่าทำให้คุณต้องรู้สึกแย่ นะคะ อาจารย์ว่าบางทีอ่ะอยู่กับคนที่ไม่ใช่ twin flame อ่ะยังจะดีสักกว่า นะ twin flame คืออะไรก็ไม่รู้ ทำตัวไม่น่ารักกับเราเยอะนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวสามารถทักไลน์มาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ ตอนนี้ก็มีคลิปดวงรายปีนะคะที่ยังเปิดรับจองอยู่นะคะ ยังสามารถที่จะจองเข้ามาได้ นะคะ ก็ ยังรับอยู่นะคะ แต่ว่าก็ใกล้จะปิดแล้วเหมือนกัน อย่างไรก็สามารถจองเข้ามาได้นะคะ สอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันค่ะ ทีนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่า อ่า อยากจะทราบแนวทางของปีหกแปดเนี้ย แนะนำมากเลยดวงรายปี เพราะว่า เป็นอะไรที่จะบอกเราในเรื่องของช่วงเวลาแห่งการ ตักตวงกอบโกยให้ลุยนะคะ อาจารย์จะเรียกว่านาทีทองนะ ก็คือเราจะไม่พลาดช่วงเด็ดเนี่ย ไม่เสียเวลาไปอีกปีโดยใช่เหตุ เพราะว่าในช่วงที่ดวงดาวเป็นใจและเราไปตามกระแสดาว เราไม่ฝืนเราไม่ต้านเนี่ย มันจะยิ่งส่งให้เราได้ ไปถึงที่ที่เรามุ่งหมายไว้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไปทำผิดช่วงผิดเวลามันก็อาจจะยากขึ้นหน่อยนะคะ มันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้หรือไม่ดี แต่ว่า ถ้าทำในถูกช่วงเวลาถูกกาละเวลาของมันเนี่ย มันก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วถูกไหม แต่ทีนี้ก็จะแนะนำในภาพรวมทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัว การพัฒนาตนเองนะคะ โดยที่เราจะดูทั้งไพ่และดวงดาวนะคะ โดยเราจะเน้นโหราศาสตร์ดวงดาวเป็นหลักเลยนะคะ ก็จะอ่านชาร์ต อ่าน เอ่อ เกี่ยวกับ เรื่องราวของโหราศาสตร์ดวงดาวของปี หกแปด ไม่ได้ไล่ทีละเดือนเป็นเดือนๆไปอย่างนั้น แต่ว่าเราจะไฮไลท์หรือดึงช่วงที่ควรจะระวังอะไรนะคะ หลีกเลี่ยงอะไร หรือว่าช่วงที่ควรจะตักตวงกอบโกยอะไรนะคะ ไม่ให้เราพลาดในการวางแผนของตลอดทั้งปีในปีนี้นะคะ ก็แนะนำเป็นอย่างยิ่งจองเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ยังรับจองอยู่แต่อาจจะล่าช้าบ้างนะคะ ต้องกราบขออภัยมากเลยนะ พยายามทำให้ทันอยู่ แต่ทีนี้เนี่ย เอ่อ ใครที่อยากจะดูสร้อยนะคะ สร้อยข้อมือสวยๆ ก็สอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะ เอ่อ ขอดูแบบนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ อ่า อยากจะปรึกษาอาจารย์นะ เกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะ สำคัญมาก อาจารย์ชอบมากเรื่องนี้ศาสตร์ตัวเลขเนี่ย เป็นเรื่องที่อาจารย์ถนัดมาก ก็จะมี อ่า ประเภทอะไรบ้างก็แยกออกมาเป็นเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะ ทะเบียนรถนะคะ บ้านเลขที่ที่ใช้อยู่ นะคะ หรือว่า อ่า กำลังจะขอก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องกำลังจะซื้อบ้านหาซื้อบ้านอย่างเงี้ยนะ โดยเฉพาะใครที่กำลังดูบ้านอย่างถ้าเป็นพวกบ้านจัดสรรหรือห้องคอนโดนะคะ แนะนำว่าเอามาดูในดูดวงก่อนได้นะคะ อืม ทีนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า เราก็จะมีการวิเคราะห์นะคะ ว่าหลังไหนที่เหมาะ เหมาะกับดวงเรานะคะ โดยเฉพาะนะ เราจะไม่เอาเลขมงคลมาใช้แบบทั่วไป เพราะว่า เลขมงคลเนี่ยมันดี แต่ถามว่ามันดีกับเราไหมอาจจะไม่ เพราะทุกคนดวงชะตาไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าทั้งเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะหรือบ้านเลขที่เนี่ยควรจะดูเป็นของรายบุคคลไปดีที่สุดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของฤกษ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ลงเสาเอก ฤกษ์คลอดบุตรนะคะ อย่าทำร้ายลูกนะ ไม่ดูฤกษ์คลอดบุตรสำหรับคนผ่าคลอดนะคะ แล้วก็ เรื่องของการเปิดกิจการห้างร้านนะเอ่อออกรถนะคะ สมควรดูเป็นอย่างยิ่งนะ โดยเฉพาะคนที่จะปลูกสร้างอาคารเนี่ยสำคัญมากนะคะ บ้านเรือนด้วยนะ แล้วก็มีเรื่องของเอ่ออะไรๆที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นสิริมงคลอย่างเช่นเรื่องลายเซ็นแบบเนี้ยนะ ใครที่รู้สึกว่าเออทำไมแก้มาทุกเรื่องแล้วเบอร์อะไรก็ดีหมด เอาให้อาจารย์ดูหมดแล้วทำไมมันมาติดอะไรนะคะ ต้องมาหากัน เริ่มต้นเนี่ยอาจจะดูเป็น ดูดวงแบบปกติไปก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราพบว่าอะไรที่ควรเปลี่ยนน่ะ ก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะ เรื่องชื่อมงคลด้วย คนที่จะเปิดธุรกิจนะคะ มาดูชื่อสำหรับธุรกิจก่อนดีกว่า เริ่มต้นมาเริ่มให้ถูก นะ แล้วก็ชื่อตัวเราเองนะคะ ว่าสมควรจะเปลี่ยนไหม ถ้ามาดูดวงกับอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าเอ้ยชื่อนี้ดีไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ รีบกอดไว้แน่นๆเก็บไว้เลยเนี่ยก็ไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าโอ้โหมันตกชื่อเนี่ยไปตกใน ฤกษ์ที่มันแย่จริงอย่างถ้าเป็นโจโรฤกษ์หรืออะไรอะไรที่เราไม่ควรจะให้ตัวอักษรในชื่อเราไปอยู่ในหมวดนั้น ไปตกในฤกษ์นั้น คือมันก็ไม่ควรจะใช้อ่ะอาจารย์ก็จะไม่ไม่ ไม่อวยว่ามันดีอ่ะนะคะ ก็จะพูดตรงๆว่ามันไม่โอควรจะเปลี่ยนนะ เอาละประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรมีอะไรไม่สบายใจก็มาได้ตลอดนะคะ อาจารย์ก็อยู่ตรงนี้ รักพวกเราเสมอเลย แล้วก็ ขออวยพรปีใหม่นะที่นี้เลยค่ะ ขอ กราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ อ่าสวัสดีปีใหม่ให้พวกเรา ทุกคนนะคะที่รับฟังอยู่นะทางช่อง Virada AngelBless ช่องนี้นะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดช่วยอวยพร อำนวยอวยชัยในปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นี้กับทุกท่านให้ร่ำรวยเงินทอง พรั่งพรูด้วยทรัพย์สมบัติหลั่งไหลเข้ามาเต็มบ้าน สมบัติเนี่ยตักไม่พร่อง นะคะ ชีวิตการงานธุรกิจกิจการค้าขายหรือทำงานอะไรก็ขอให้ก้าวหน้าสำเร็จรุ่งโรจน์รุ่งเรืองชีวิตมั่นคงนะคะ แล้วก็ขอให้ที่บ้านครอบครัวมีความสุขร่มเย็นเป็นสุขปรองดองสามัคคีกันทั้งครอบครัวเลย นะ แล้วก็ขอให้สิ้นทุกข์สิ้นภัยสิ้นศัตรูภัยพาล นะปลดหนี้ปลดสินนะไม่มีเรื่องกังวลใจใดๆไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใครที่เจ็บป่วยก็ขอให้หายวันดีคืนนะคะแล้วก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกการเดินทาง นะจะขับรถขับเรือขับเครื่องบินขับอะไรก็ขอให้ปลอดภัยกันหมดนะคะแล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ขอให้ อ่าอยู่ในศีลธรรมอันดีถูกต้องตามกฎหมายตามทำนองคลองธรรมแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดไปนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิตความรักสมหวังประสบความสำเร็จ นะในเรื่องคู่ครองได้ชีวิตคู่ที่ดีมีคู่ที่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำจุนกันเมตตาช่วยเหลือเกื้อหนุนกันไปตลอดทางนะคะรักและซื่อสัตย์จริงใจนะคะแค่คนเดียวและก็ขอให้ มีแต่พรอันประเสริฐเกิดกับพวกเราในคนที่ ชอบทำบุญชอบสร้างบุญบารมีก็ขอให้ยิ่งดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะก็ขออวยพรให้กับพวกเราเพียงเท่านี้นะคะให้ชีวิตมีแต่ความ สุขความสงบความร่มเย็นไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจใดๆ นะประมาณนี้ค่ะก็ขอบพระคุณมากๆเลยที่ปีใหม่ยังมาเจอกันก็ขอให้อยู่ด้วยกันตลอดไปแบบนี้เรื่อยๆรักมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ